นี่นะฮะ
ต่อปากต่อคำ
นี่เสียงคุ้นๆอยู่ตรงนี้เออ
ฝากติดตามด้วยฮะ
อืมเฮ้ย ไปจัดแต่ปลาก่อนเลยนะฮะนี่ ดีงามไหม ซึ่งปกติเตาเต้ยเขาไม่ได้เอามาทำอย่างเงี้ยแต่ว่ามันทำแล้วมันดันอร่อยเออ
แล้ว แล้วพ่อทอดแบบข้างนอกกรอบอะแล้วข้างในนุ่มอะ
เออ อืม
มันมีกลิ่นคล้ายๆเหมือนปลาหิมะนิดนึงอะแต่ไม่ได้แบบไม่ได้
เนาะใช่ไหม
เออ
ชัดขนาดนั้น
เนื้อมันจะเหมือนปลาหิมะนะ
ใช่ใช่มันจะหอมมันจะหอมหอม
โอ้ตายแล้วตายแล้วเลย
อ่า
นุ่มเนาะข้างใน
ใช่
มีความแบบนุ่ม
ตายแล้วเลยเตาเต้ย
เอ อ
ลง
ครบถ้วนทุกเมนู
ครบครับ
อ่า
จบการรีวิวฮะ
นี่เชฟอยู่นี่ครับเชฟอยู่นี่
ไม่มีไม่ไม่มีได้น้ำจิ้มแจ่วเลยพ่อ
เออ
ไม่จำเป็นเหรอ
ไม่ต้องเป็นเลยครับ
เหนื่อยเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับวันนี้
อ่าได้เรื่อยๆสบายสบาย
นี่
ไม่ไม่ไม่กินใช่ไหมพ่อเชฟเชฟเขากินไม่ได้หรอกเขาทำเสร็จอ่ะ
นี่ เดี๋ยวกินกินกินเสร็จนี่รู้ไหมใครโสดมาพอดีต่อ
ๆนี่แฟนคลับดูตลอดเลย
ใช่
กราบขอบพระคุณครับ
<laughs>